พี่เน็ตครับผมเนี่ยเข้าไปที่ตัวจัดการโฆษณาของ Facebook นะครับ
อืม
ทั้งในมือถือแล้วก็ใน PC หรือว่าในเดสก์ท็อปปกตินะครับผม
ครับ
คราวนี้มันมีแคมเปญเยอะมากเว้ยแต่ผมอยากรู้ว่าในมุมพี่เนตเนี่ย
อืม
นะครับแคมเปญไหนเนี่ยดีที่สุดในการทำโฆษณา Facebook ครับผม
คำถามที่แบบ พอถามจบปุ๊บจุกอกก่อนเลยนะครับ <laughs> โอเคครับ แต่พยายามจะอธิบายให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับเผื่อเป็นไอเดียให้คนที่กำลังเริ่มทำโฆษณาได้มีไอเดียไปทำงานกันต่อนะครับแน่นอนแหละว่าในแง่ของการทำงานของตัวโฆษณา Facebook นะครับณปัจจุบันเนี่ยมันก็มีหลากหลายแคมเปญให้เลือกทำงานเนาะนะครับแต่เราก็จำเป็นต้องกำหนดวัตถุประสงค์ตัวเองก่อนนะครับเช่นนะครับสมมติว่า คนไม่รู้จักสินค้าเราเลยเราเป็นสินค้าที่ต้องบอกว่าใหม่ในตลาดด้วยนะครับสมมติว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่มากเลยนะครับเป็นครีมตัวหนึ่งที่โอ้โหทำจากหอยทากในขั้วโลกเหนือสมมตินะครับเป็นครีมตัวหนึ่งที่จะเอามาขายนะครับครีมตัวนี้จะช่วยแบบโอ้โหลอกผิวให้ดูแบบกระจ่างใสนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เอาตรงนี้นะครับมาทำ ad ออกไปนะครับ พอมาทำ ad ออกไปเสร็จปุ๊บนะครับถามว่าเราจะมายิงให้ขายได้เลยอ่ะมันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้แต่มันก็คงน้อยถูกต้องไหมครับเราอาจจะต้องมาเริ่มต้นด้วยการทำการรับรู้การสร้างการรับรู้หรือว่า awareness ก่อนนะครับซึ่งถ้าเราสร้างการรับรู้เนี่ยแน่นอนว่างบตรงนี้นะครับเราก็ต้องใช้ไปกับสร้างการรับรู้ให้คนรับรู้เยอะมากที่สุดก่อนที่จะดึงกลุ่มลูกค้าเหล่านี้นะครับมาปิดการขายได้นะครับนั่นแหละคือลักษณะการกำหนดวัตถุประสงค์ในแง่ของการทำงานนะครับแล้วทีเนี้ยนะครับตัวแคมเปญนะครับที่จะใช้ในการโฆษณามันก็จะตามมาว่าเราจะต้องใช้แคมเปญไหนบ้างเช่นใช้แคมเปญการรับรู้ใช้แคมเปญการมีส่วนร่วมนะครับให้มากดไลค์กดแชร์ก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยใช้ตัวข้อความดึงลูกค้าเข้ามาเพื่อปิดการขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราควรจะมีการเรียบเรียงแบบนี้ก่อนที่จะเริ่มทำงานนะครับแล้วทีเนี้ยเราก็จะรู้แล้วว่าแคมเปญไหนดีที่สุดกับเรานะครับก็คือพูดง่ายๆว่าต้องกำหนดแนวทางของตัวเองก่อนแล้วค่อยมาจบที่จะใช้แคมเปญไหนในแง่ของการทำโฆษณาครับผม
โอเคคือพี่เนตกำลังจะสื่อสารว่าผมต้องวางแผนก่อนแล้ว
อืม
ก็ไปเลือกใช้ให้มันถูกกับสิ่งที่ผมวางแผนไว้ถูกไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับ
โอเคเคลียร์ครับพี่